สวัสดีครับ EP ที่ 9 นะครับ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า นักท่องเที่ยวชาวจีน กับสินค้าของฝากต่างๆจากประเทศไทย นะครับ คืออย่างนี้ครับ ปกติชาวจีนเนี่ยนะครับเวลาที่เขาไปเที่ยวต่างประเทศ เป็นวัฒนธรรมของเขาว่า เวลากลับบ้านเนี่ยจะต้องซื้อของไปฝากญาติ พี่น้องเขาพ่อแม่เขาหรือว่าตั้งหัวหน้าเขา นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มักจะหิ้วของนะครับ จากต่างประเทศ เพื่อเอาไปฝากกลุ่มญาติญาติเหล่านี้ ของเหล่านี้ก็มักจะเป็นของที่มาจากแหล่งท่องเที่ยว ที่เขาได้ไปนะครับ ผมอยากจะให้มองภาพอะไรที่มันชัดและมันง่ายนะครับอย่างเช่นว่าที่พัทยา ชาวจีนเวลาที่เขา มาเป็นกรุ๊ปทัวร์มาลงที่พัทยาเนี่ยนะครับ วันที่เขาจะกลับเนี่ยนะครับก็จะซื้อของนะครับ ทุกอย่างนะครับสารพัด แล้วก็หิ้วนะครับขึ้นเครื่องบินใส่กระเป๋าใส่อะไรก็กลับบ้าน นะครับทีนี้ ในทำนองเดียวกัน ผมก็คาดคะเนว่าเมื่อนักท่องเที่ยวชาวจีนมากับขบวนรถไฟ วันหนึ่งประมาณเป็นพันคนนะครับแต่ว่าจะ ข้ามมาที่เมืองไทยเนี่ยวันละกี่คนเนี่ยผมก็ ยังประเมินไม่ออกนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้ามีรถไฟวิ่งเที่ยวหนึ่งสูงว่า500คนวันหนึ่ง2เที่ยว ก็วันละพันคน นะครับระยะแรกเนี่ยนะครับถ้ามานะฮะ ก็ ถ้าเรามองว่าเอาละเมื่อข้ามมาที่หนองคายแล้วนะครับ ก็เที่ยวหนองคายบ้าง อุดรบ้างขอนแก่นนครราชสีมาหรือแม้กระทั่งยาวไปถึงกรุงเทพหรืออาจจะลงไปจังหวัดอื่นนะครับใกล้เคียงมันไม่แน่ไม่นอนนะครับเอาอะไรไม่ได้เพราะคนทำการค้าบางครั้งเขาก็บุกมาเพื่อที่จะไปดูทำเล ในการสร้างโรงงานการทำการค้าอะไรต่างๆของเขานะครับมันคาดเดาลำบากนะครับ แต่ที่วันที่เขาจะกลับเนี่ยนะครับเขาจะซื้ออะไรบ้าง นะครับ อย่างเช่นนะครับหนึ่งกลุ่มอาหารนะครับ ปกติอย่างที่พัทยานะครับ มีร้านขายลังนก กรุ๊ปทัวร์ลงเนี่ยนะครับไปทานลังนกกัน นะครับ ลงร้านนี้ก็เป็นอาหารไทย เน้นๆก็ต้มยำกุ้ง อย่างนี้นะครับ ก็หม้อไฟนะครับคือประมาณเหมือนกับ หม้อไฟเนื้อเกาหลีบ้านเรา คือทางจีนเขาก็นิยมหม้อไฟ นะครับเพราะเขาเป็นเมืองหนาวเขาชอบกินหม้อไฟ ทีนี้เวลามาเมืองไทยเขาก็คุ้นเคยหม้อไฟเขาก็อยากทานดูว่าไอ้หม้อไฟเมืองไทยมันจะรสชาติเป็นยังไงมันจะอร่อยไหมนะครับก็คือเนื้อเกาหลีนั่นแหละครับนะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็ผลไม้ไทยผลไม้ไทยเนี่ยมันก็จะมีพวกมังคุดทุเรียนลำไย สารพัดชนิดนะครับเพราะผลไม้ไทยทุกอย่างก็อร่อยอยู่แล้ว นะครับคนจีนก็ชอบแล้วก็อยากจะซื้อกลับบ้าน นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นทั้งอบแห้ง แล้วก็ไม่แห้งนะครับประมาณอย่างนั้นเพราะว่าอะไรนะครับ อย่าลืมว่าอันนี้มันเป็นรถไฟ การเดินทางใช้เวลาเพียงไม่เกิน 6-7 ชั่วโมงก็ถึง คุนหมิงแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหามากก็เหมือนเขานั่งเครื่องบินนะครับนั่งไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงบ้านเขาก็ซื้อขึ้นได้เหมือนกันนะครับของสดของแห้งนะครับเพียงแต่ว่าเราต้อง กลิ่นมันก็ต้องไม่ให้มีปัญหา นะครับ ต่อไปนะครับในกลุ่มที่2นะครับก็คือประเภท เครื่องสำอาง คือคนจีนเนี่ยยังมีความเชื่อในเรื่องของเครื่องสำอางไทยหรือว่าเครื่องสำอางจากต่างประเทศ นะครับเขาก็เชื่อว่าคุณภาพมันก็ดี เพราะฉะนั้นเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะประเภทว่าสกินแคร์คือบำรุงผิวต่างๆเนี่ย เขาเป็นเมืองหนาวนะครับอย่าลืมนะครับสกินแคร์บำรุงผิวต่างๆลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าอะไรทุกอย่างเนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับก็น่าจะขายได้แล้ว นะครับสินค้าไทยที่ขายดีในนั้นก็มีหลายตัวนะครับที่มันดังเพราะว่าเขาก็ซื้อไปจากชายแดนนี่แหละครับซื้อไปจากแหล่งท่องเที่ยวอย่างนี้ครับจุดกำเนิดมันก็เป็นประมาณว่าอย่างนี้ ทีนี้ในหัวข้อที่3ก็ในกลุ่มยานะครับ ยาเนี่ยก็จะเพศเอายกตัวอย่างเช่นที่ขายดีนะครับก็เป็นพวกยาหม่องน้ำยาหม่องครีม นะครับ นะก็พวกแก้สูดดมวิงเวียนศีรษะอะไรพวกนี้เป็นตระกูลยานะครับ คนจีนก็ชอบซื้อเอาไปฝากกันนะครับ อันนี้ประมาณว่าอย่างนี้ ส่วนข้อที่4ก็ประเภทของกินของใช้ประจำวัน ของใช้ประจำวันเนี่ยมันก็จะมีสารพัดอย่างที่ คนจีนก็ชอบอะไรที่แปลกๆนะครับ อย่างเช่นยาสีฟันสมุนไพร อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นของใช้ที่อาจจะดูแปลกไปเขาก็นิยมชมชอบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสินค้าต่างๆ ที่ อุดร ขอนแก่น นครราชสีมาหรือแม้กระทั่งกรุงเทพนะครับที่เราจะต้อง คิดว่าควรจะต้องเตรียมต่างๆไว้เนี่ยก็ประมาณราวๆนี้ และที่ผมอยากจะเห็นมากก็คือสินค้ากลุ่ม โอท็อปของไทย ที่เป็นสินค้าหัตถกรรมไทยฝีมือคนไทยหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับมีความเป็นไทย และก็มีการออกแบบดีไซน์ที่ดีมีนวัตกรรมที่ดี3หัวข้อนะครับ มีความเป็นไทยเอกลักษณ์ มีนวัตกรรมมีการออกแบบดีไซน์ packing อะไรที่ดี คุณภาพที่ดี สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เป็นสินค้าโอท็อปแล้วก็จะค่อยๆเติบโต นะครับกับกลุ่มนักท่องเที่ยวแล้วก็สักวันหนึ่งก็จะบุกตลาดจีนได้ซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้เวลาและก็ความอดทนและก็การศึกษาว่า ลูกค้าต้องการอะไรแล้วเราก็ค่อยๆปรับแต่งนะครับหวังว่าโอท็อปไทยนะครับกลุ่ม ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนต่างๆนะครับจะค่อยๆเข้ามามีบทบาทในกลุ่ม ทัวร์ ลูกค้าชาวจีนนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ